ครับต๋องChannelครับผมวันนี้อยู่ที่เบญจมาศฟาร์มมหาสารคามนะครับ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพี่ก้องอีกหนึ่งครั้ง ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก้องสยามมาอัปเดตนะครับผม อัปเดตพ่อพันธุ์ไซส์เผือกใครที่ชอบพ่อพันธุ์ไซส์เผือกนะครับ ก้องสยามตัวนี้ขอแนะนำเลยครับผมก้องสยามครับตัวนี้ อันนี้พี่คนดูแลนะครับผม เมื่อวานก็ไปออกงานมาใช่ไหมพี่ครับ
ใช่ครับ
ไปโชว์ตัวที่ไหนพี่ ร้อยเอ็ดนะครับ เมื่อวานครับผม ได้รับเกียรตินะครับ ไปโชว์ตัวที่ร้อยเอ็ดมานะครับ ตอนนี้กระแสตอบรับดีไหมพี่
ก็ดีพี่
ดีเนาะ ตอนนี้กระแสตอบรับดีมากนะครับ ผมท่านผู้ชม ให้ดูใกล้ๆเลยครับก้องสยาม ยังรอครับ ให้ดูแข้งขานะครับผม แข้งขาใกล้ๆ ใครที่ชอบสายเผือกไม่ควรพลาด ดูแข้งดูขานะครับ แข้งขาใหญ่สวยหล่อ เขานี่หล่อยังรอนะครับ ตอนนี้มีแม่พันธุ์มาฝากผสมเรื่อยๆนะพี่เนาะ
ใช่พี่ผลงานก็เต็มหมดทุกข้อ
ครับ ตอนนี้เต็มหมดทุกข้อนะครับ ตอนนี้ขยาย ล็อกด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ เพิ่มรับแม่พันธุ์นะเดี๋ยวผมจะเดินไปให้ท่านผู้ชมไปดู ด้านหลังล็อกแม่พันธุ์นะครับแต่ตอนนี้เราขอดู พ่อพันธุ์ของเรากันนะครับก้องสยามสังกัดเบญจมาศฟาร์มควายงาม มหาสารคามครับ หล่อใหญ่สูงเท่ smart คุณผู้ชม หล่อใหญ่เท่จริงๆกล้ามเป็นนนมัด ให้ดูท้าย ท้ายก็สวยหน้าก็สวย เหมาะแก่การเป็นพ่อพันธุ์นะครับผมใครที่อยากปรับโครงสร้างพันธุกรรมควายที่ คอกท่านนะครับขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับก้องสยามนะครับเบญจมาศฟาร์มมหาสารคามครับ inbox มาได้ครับเสี่ยแมนยินดีต้อนรับทุกท่าน หรือจะมาเยี่ยมชมฟาร์ม ได้ที่ไหนพี่ฟาร์มเราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านโพนพี่
บ้านโพนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ครับผม พิมพ์ GPS บอกบ้านโพนได้เลยเนาะ ขึ้นเลยยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะพี่เนาะ
ใช่
ครับก้องสยาม
ตัวจริงได้เลยพี่
ไปชมตัวจริงได้นะครับก่อนตัดสินใจ เลือกสรรเลือกหาน้ำเชื้อไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับมาดูตัวจริงก่อนครับใครที่อยู่ใกล้ๆแวะมาได้ครับผมก้องสยามแล้วท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ หล่อมากตัวนี้ก้องสยาม ตัวนี้คืออีกหนึ่งพ่อพันธุ์ในดวงใจของผมเลยตัวนี้ ชอบมาก เชื่องด้วยตัวนี้ มี FC หลายท่านมาถ่ายรูปด้วยเยอะแล้วนะครับผมตัวนี้กำลังดังเป็นกระแสในตอนนี้นะครับ ตัวนี้ลูกแก้วฟ้านะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมเป็นลูกแก้วฟ้านะครับ เป็นลูกพ่อแก้วฟ้าควายเผือกในตำนานนะครับ ยังรอนะครับผม ก้องสยาม สังกัดเบญจมาศฟาร์มควายงามมหาสารคาม
อยากเนี่ยไปส่ง
ครับผมเป็นไงบ้างพี่ลูกออกมา
ครับที่ล่าสุดที่อยู่ข้างนะ
อยู่คอกนี้เนาะครับเดี๋ยวพา ก้อง จับหน่อยแล้วจับหน่อย ขอจับหน่อยขอจับหน่อย จับหน่อยครับ นี่นะครับจะฉายภาพไปดูครับผม นี่ก็จะเป็นคอกใหม่นะครับ ฝากผสมแม่พันธุ์ของทางฟาร์มนะครับเบญจมาศฟาร์มนี่มีลายแม่บล็อกเนี่ยผมจะเดินให้ดูใกล้ๆเนี่ย ฉายภาพไปเรื่อยๆพื้นที่กว้างขวางมากครับผมท่านผู้ชม ตัวนี้ก็คือสร้างขึ้นมาใหม่นะครับสร้างขึ้นมาใหม่ มีแม่บล็อกมาฝากผสมนะครับเมื่อกี้ก็ได้รับข่าวดีไปแล้วว่าท้อง ตัวนี้มีแม่บล็อกมาฝากผสมพี่ก้องนะครับ อย่างหนุ่มรอกำลังฮอตของเรานี่ มีแม่บล็อกมาฝากผสม เยอะเลยครับแม่บล็อก เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินดูหน่อย เดินดู แม่บล็อกที่มาฝากผสม กับพี่ก้องสยาม ตอนนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8คอกนี้จะมี8นะครับผม จะมีอยู่8นะครับ คอกใหม่นี้จะมีอยู่8ล็อกครับมาฝากผสมก้องสยาม8ล็อกครับผม เสี่ยแมนนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับผม ลูกออกมาตอนนี้กำลังมีผลงานนะครับลูกกำลังโตเป็นหนุ่มโครงสร้างดีครับ จ่ายพันธุกรรมชัดเจนครับผมพี่ก้องสยามครับ ครับผมแล้วก็มาพบกับคุณหมอวันนี้พอดีนะครับมาตรวจท้องเนาะ
ครับผม
คุณหมอแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนะครับ
ซื้อผมซื้อบอยนะครับซื้อเหรียญซื้อจริงนะลากรไม่ใช่วงครับผม
ครับผม
เป็นนักเทคนิคการสัตวแพทย์
ครับ
ครับผมก็มีหน้าที่มาดูแลฟาร์มอยู่เบญจมาศฟาร์มครับก็ของ
ครับผม ครับคุณหมอประจำฟาร์ม
ครับผมของพี่ก้องสยาม
ครับผม
ครับผม
วันนี้มาตรวจท้องกี่ตัวครับ
มาตรวจท้องหนึ่งตัวแล้วก็ตรวจระบบสืบพันธุ์หนึ่งตัว
อ๋อครับผมเนาะตัวนี้เลยเนาะวันนี้ตัวท้อง
ครับผม
ครับผมครับครับผมขอบคุณหมอมากเชิญเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายทำต่อครับผมท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ
ครับผม
อันนี้คือตัวอ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
นี่ครับ
ตัวนี้สถานะท้องเนาะ
ครับท้องประมาณ40 วันครับผม
ท้องประมาณ40 วันนะครับยินดีด้วยนะครับยินดีกับเจ้าของควายด้วยครับตัวนี้เป็นควายที่ฟาร์มหรือว่าควายลูกค้า
โอเค
ลูกค้ามาจากอุทัยครับ
อ่ะ ถ่ายทำเพิ่มก็ได้ครับ
ครับ ครับผมนี่นะครับคุณหมอจะให้ดูเป็น
ครับ อันนี้เป็นถุงครับของตัวอ่อน
ถุงของตัวอ่อนนะครับคุณหมอ
ตรงอยู่ตรงกลางก็คือตัวอ่อนครับ
อ๋อตรงกลางนี่คือตัวอ่อนนะครับเนี่ย
ครับนะ ใช่ครับจะมีหัวใจเต้นอยู่ครับ
มีหัวใจเต้นอยู่นี่นะครับ
นิดนึงครับผม
นิดนึง ครับผม
นี่ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็คือเราสามารถยืนยันได้100%ว่าเขาท้องแล้ว
ก็คือคุณยืนยันได้100%ว่าท้องแล้วนะคุณหมอเนาะ
ครับผม
ครับผมโหดีใจกับเจ้าของควายเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณคุณหมอมากครับที่ให้ความรู้ในวันนี้ขอบคุณครับตัวนี้คือข่าวดี ก้องสยามครับท่านผู้ชมครับ ก้องสยามครับผมวันนี้มาเยี่ยมเยียนอีกหนึ่งครั้งครับผม ก้องสยามนะครับ พา มาดูตัวจริง ก้องสยามตัวละลอเลยครับโอ้โห ใหญ่มากครับผม ใหญ่จริงก้องสยาม เบญจมาศฟาร์มครับสังกัดเบญจมาศฟาร์มควายงามมหาสารคามนะครับวันนี้เจ้าของไม่อยู่นะครับถือวิสาสะมาถ่ายเลยนะครับขออนุญาตแล้วครับผม ก้องสยามนะครับ อาจจะคุ้นเคยดีนะครับผม คุ้นเคยดีครับก้องสยาม เดี๋ยวจะให้ดูสัดส่วนสรีระชัดๆนะครับ ก้องสยามโอ้ใหญ่ หล่อครับผม ใหญ่แล้วก็หล่อมาก170กว่าได้แน่นอน ตัวนี้ก้องสยามนะครับของเสี่ยแมนนะครับเบญจมาศฟาร์มมหาสารคามครับผมท่านผู้ชม บ้านโพนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับใครสนใจก็มาดูตัวจริงได้นะครับตอนนี้กำลังเป็นกระแสครับที่นิยมนะครับผมออกงานหลายเที่ยวแล้วนะครับผมกระแสตอบรับดีมากๆนะครับ ตัวนี้ ก้องสยามมาพี่ก้องยังรอ นะครับเดี๋ยวผมจะไปยืนข้างๆครับ เสี่ยแมนครับเจ้าของกำลัง ลังให้อาหารก้องสยามนะครับ วันนี้มาเยี่ยมชม ฟาร์มครั้งที่2นะครับผมติดใจก้องสยามครับ ครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ พันธุกรรมเผือกชัดเจน กับแม่ดำ น้องทับทิม ลูกสาวก้องสยามนะครับ อายุประมาณ4 เดือนได้ครับ ให้ดู พันธุกรรมโครงสร้างนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ไปดูพันธุกรรมโครงสร้าง มาดีมากๆครับ มาดีมากๆเลยท่านผู้ชม มาดีมากๆเลยครับพันธุกรรมโครงสร้างมาเต็มครับผม ครับน้องทับทิมครับ คุณผู้ชม นี่นะครับ มีแม่มูล่าด้วยครับ แม่มูล่าหรือจับเนี่ยนะครับ เขาแบบนี้ นี่ มาฝากผสมก้องสยามนะครับ ควายสายต่างโอ้แต่แม่มูล่านี่โครงสร้างดีมากๆสายเนี่ยแม่มูล่าเขาแบบเนี้ย คุณผู้ชมดูนะครับ แม่มูล่าแม่มูล่า อันนี้เป็นอีกเป็นคอกหนึ่งที่ฝากผสมก้องสยามนะครับ มีมูล่าด้วยครับมีมูล่า นี่เป็นควายไทยนะครับ แต่เป็นนี่แม่มูล่าเขาก็มีสัญชาตญาณของ ควายป่านะครับ สัญชาตญาณนักล่าเขาก็จะตื่นๆหน่อยนะครับ ควายป่าแม่มูล่าครับนี่ตัวนี้เป็นควายไทย ครับ โหรวมๆแล้วก็เกือบ20 กว่าตัวครับโดยเฉพาะแม่พันธุ์ที่มาฝากผสมก้องสยามนี่ พี่ก้องนี่ไม่ธรรมดานะครับฮอตจริงๆครับท่านผู้ชม พี่ก้องของเราเนี่ยฮอตมากฮอตมาก สำหรับใครที่สนใจก็ทักหาเสี่ยแมนได้นะครับ Facebook ซีแมนจักรพงศ์ครับผม หรือพิมพ์คำว่าก้องสยามนะครับเบญจมาศฟาร์ม ควายงามมาสารคามนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สนใจในสายพันธุ์นะครับท่านผู้ชม สามารถทักหาเสี่ยแมนได้โดยตรงเลยนะครับ หนุ่มรอของเรากล้อง ยังรอ เข้าคอก สวยรอหนุ่มรอใหญ่ พี่ก้องไปไหนพี่ก้อง กล้องจะออกเหรอ ออกไม่ได้ครับ กล้องออกไม่ได้ครับออกไม่ได้ครับพี่ก้อง
ไปไปไป
แสนรู้นะครับพี่ก้องรู้มากใครก็จับได้เด็กๆขี่ได้ ให้ดูความใหญ่ความ รวมคอครับผมใหญ่มาก ใครที่สนใจนะครับติดต่อเสี่ยแมนได้ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่าน ที่นี่เบญจมาศฟาร์มควายงามมหาสารคามครับผมพี่ก้องนี่มีชำเลืองมองเลยพี่ก้อง ดูไซส์ครับไซส์ยากมาก ตัวใหญ่ครับผม ตัวนี้เป็นลูกแก้วฟ้านะครับ